โหชีวิต ชาวนา เงอ มันหน้าดำคร่ำเครียด เงย มาดูข้าว ก็มี แต่หญ้า นาดอน อีแม่งามงอน ไม่ต้อง น้อยใจ ไม่ต้องน้อยใจ <laughs> มันเป็นลิเกหลงโรง มาดูนาดอน กับข้าวพอเพียง และก็แยงที่เราใส่เอาไว้ อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทาง TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยปีนี้ลองเดาดูซิว่าเราได้ปลากี่ตัว เออ เมื่อปีที่แล้วนะตรงนี้นะ นู่นมันไหลมาจากทางนู้น ไหลมานี่ ลงนี่ แล้วก็ลงไปนาตาชม ฝั่งนู้น ได้แบ่งกันน่ะแยงแค่เล็กๆขนาดนี้ ได้แบ่งญาติพี่น้อง นั่นเสียงป๊อบก็แสดงว่ายังมีอยู่แต่ว่าน้ำแห้งแล้ว อ้าวตอบมาเลยอย่าไปรอช้าเพราะว่าเวลาไม่เคยคอยใครปีนี้น่ะ ลองเดาดูสิ <laughs> อ้าว เฉลยเลย ไม่ได้สักตัว บ้า ปีนี้น่ะไม่ได้สักตัวเลย เราใส่เสร็จก็ ฝนไม่ตกเลยเนี่ยแห้งหมดเลยก็จะเก็บเอาไว้ไม่น้อยใจเรื่องปลา ปีนี้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไร เราจะเอาออกแล้วนะ เออ ทำไมล่ะเอาออก เพราะว่ามัน ปลายฝนแล้วลมหนาวมันพัดมาวอยๆแล้ว ก็จะใส่ไปทำไม ใช่ไหมล่ะเอา เมื่อไม่ได้ก็ไม่น้อยใจ ก็จะเอาออกแล้ว ปีนี้เหลือเชื่อเลยนะไม่ได้สักตัวก็ไม่เป็นไร แต่ตัวไอ้แยงตัวนี้น่ะ เราใช้มาหลายปีแล้วเพราะเราใช้แบบ แบบดีว่างั้นเถอะคือไม่ทิ้งไม่ขว้าง ไม่ได้ก็ จะเก็บเอาไปไว้ที่บ้าน โอ้ดึงมือเดียวไม่ได้ ทำยังไง เอาเป็นว่า เอาแค่นี้แหละ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่ข้าวเรา ฝั่งนี้ก็ไม่เท่าไหร่นู่นมีแต่หญ้านู่นตรงนั้นตัดสองเทือ ตัดสองเทือ หญ้าขึ้นเยอะแยะ เนี่ยตะวันลง และ ทางทิศตะวันตกอยู่ฝั่งนู้นทางนี้ทางทิศตะวันออก มีแต่หญ้าเลยแต่แถวนั้นแต่จะได้นู่นแปลงนู่นนู่นนู่นที่เราดันเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวปีนี้ก็จะดันอีก พัฒนามาแล้วสามสิบกว่าปี อ่ะไม่รอช้า ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นความ พอประมาณเท่านั้น ความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีในตนสิ่งที่ ตนมีถึงจะอยู่แบบ สบายใจ เฮ้ย สบายใจ ลิเกหลงโรง พามาเอาแยง อ่ะก็ขอให้ท่านจงโชคดีถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพามาดูนานอนและก็เอาแยงกลับบ้านจ้าไม่ได้สักตัว ไม่มีเสียใจ